สวัสดีค่ะ ดิฉันเตยนะคะ วันนี้จะมาดำเนินรายการค่ายวิทยาศาสตร์สัญจรคณะวิทยาศาสตร์บูรพาค่ะ ในหัวข้อเรื่องพริกๆค่ะ
พริกเป็นพืชผักที่นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบของอาหารนะคะ ซึ่งพริกเนี่ยจะมีรสชาติที่ให้ความเผ็ด และมีความหลากหลายทางด้านชนิดด้วยนะคะ เช่นพริกหยวก พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู พริกมีความหลากหลายทางด้านสีอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีแดง สีเหลืองนะคะ สำหรับการทดลองแรกวันนี้ของเรานะคะ เราจะมาทำการทดลอง คือการแยกสีของพริกค่ะ เราจะมาดูว่าในพริกเนี่ยประกอบไปด้วยสีอะไรกันบ้าง เทคนิคที่เราจะใช้ในการแยกสารวันนี้นะคะ ก็คือเทคนิค Thin Layer Chromatography ค่ะ เทคนิคนี้จะใช้ประโยชน์จากความสามารถในการเคลื่อนที่ของสารที่แตกต่างกันในตัวทำละลาย โดยเราจะใช้ซิลิก้าเจลและกระดาษกรองเป็นเฟสคงที่ และจะใช้สารละลายอีเทอร์อะซิโตนเป็นเฟสเคลื่อนที่ค่ะ ในการทดลองวันนี้นะคะ เราจะใช้พริกสีเขียวและสีแดงค่ะ โดยในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการเตรียมพริกค่ะ เราจะนำพริกสีเขียวและพริกสีแดงนะคะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ โดยบริเวณที่เราจะนำมาใช้ก็คือบริเวณเปลือกค่ะ ซึ่งมีสีที่เข้มที่สุดนะคะ เมื่อเราทำการเตรียมพริกเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเปลือกพริกที่มีลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเนี่ยมากดหรือบี้ลงบนแผ่นซิลิก้าเจลหรือกระดาษกรองค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นำแผ่นโครมาโตกราฟีมาใส่ลงในภาชนะที่มีสารละลายอีเทอร์อะซิโตนอยู่เรียบร้อยแล้ว ให้ปิดฝาให้สนิทค่ะ สารละลายหรือเฟสเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่ขึ้นไปตามแผ่นโครมาโตกราฟีพร้อมกับพาสารที่เราทำการ spot ขึ้นไปด้วย เลยทำให้เกิดการแยกสีนะคะ รงควัตถุแต่ละชนิดจะเคลื่อนที่ในสารละลายได้แตกต่างกันค่ะ เราพบว่าแผ่นซิลิก้าเจลสามารถแยกสารได้ดีกว่ากระดาษกรอง โดยจะพบเห็นสารสีเหลือง สีแดงจากพริกค่ะ ผลการทดลองของเรา พบว่าพริกสีเขียวจะพบสารสีเขียวมากที่สุด ในขณะที่พริกสีแดงจะพบสารสีแดง สีเหลือง สีส้ม หลายชนิด สารสีเขียวที่พบในพริกคือคลอโรฟิลล์ที่พืชใช้ในการสังเคราะห์แสง ซึ่งจะพบมากในพริกที่ยังไม่สุก เมื่อเวลาผ่านไป คลอโรฟิลล์ในผลพริกจะสลายตัวไป และมีการสะสมสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์เพิ่มมากขึ้น ทำให้พริกมีสีเหลืองและสีแดงแทนค่ะ ในการทดลองที่ 2 นะคะ เราจะมาทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพริกให้ดูกันค่ะ
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
คือการนำชิ้นส่วนของพืชมาเพาะเลี้ยงเพื่อให้เกิดต้นใหม่ในสภาวะที่ปลอดเชื้อ ซึ่งการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสามารถเพิ่มจำนวนพืชได้รวดเร็ว และมีลักษณะเหมือนต้นแม่ทุกประการ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเตรียมอาหารที่ใช้สำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งอาหารที่เราจะเตรียมคืออาหารสูตรของมูราชิเกะและสกูต ถ้าหากสนใจสามารถค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ส่วนประกอบแบบคร่าวๆของอาหารจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง วิตามิน และน้ำตาลค่ะ ในการเตรียมอาหารเราจะเริ่มจากการเตรียมสารที่มีความเข้มข้นสูงๆ หรือที่เรียกว่า Stock Solution เมื่อเราต้องการจะใช้ให้นำมาเจือจางให้ได้ความเข้มข้นที่ต้องการ จากนั้นเติมน้ำตาลลงไปเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้แก่พืช และเติมผงวุ้นลงไปเพื่อให้อาหารเกิดการแข็งตัว ซึ่งจะช่วยให้พืชพยุงตัวอยู่ได้ เมื่อละลายสารอาหารและวุ้นเข้ากันดีแล้ว จากนั้นนำมาแบ่งใส่ขวดที่เตรียมไว้ แล้วนำไปนึ่งฆ่าเชื้อค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการฆ่าเชื้อบริเวณที่เราจะใช้ค่ะ ด้วยแอลกอฮอล์ 75% และจะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ที่เราจะใช้ด้วยแอลกอฮอล์ 95% แล้วทำการจุดไฟเผาค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการฆ่าเชื้อตัวอย่างพริก เนื่องจากการใช้เมล็ดมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เมล็ดด้านในมีความสะอาดและปลอดเชื้ออยู่แล้ว เราจำเป็นจึงต้องฆ่าเชื้อบริเวณภายนอก ในการฆ่าเชื้อตัวอย่างพริก เราจะนำฝักพริกลงไปจุ่มในแอลกอฮอล์ 95% แล้วนำมาเผาผ่านไฟ โดยจะใช้เวลาไม่นาน เพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดพริกเกิดความเสียหายจากการโดนความร้อน ขั้นตอนนี้สามารถใช้ได้กับพริกแดง พริกเหลือง และพริกเขียวค่ะ จากนั้นเราจึงนำฝักพริกที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วมาผ่าเพื่อที่จะนำเมล็ดด้านในออกมาเพาะเลี้ยงในอาหารที่เราเตรียมไว้ค่ะ
จบกันแล้วนะคะกับค่ายวิทยาศาสตร์สัญจรของเรา ก็จะเห็นได้นะคะว่าพริกที่เรานำมาใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยสามารถนำมาใช้ให้เกิดการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆได้นะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ